หนูไม่เห็นได้กินอะไรเลยพี่
ปกติมันจะได้กิน
กินอะไรอ่ะ
เฮ้ย
หรือไข่
แอนต้องการทำตรงไหนเหรอ
แอนจะทำขอบเป็นชมพูหมดเลย
โอเค
อือหือ
มันจะได้มีสีสันไง
อืม
ดี
พิธีจับไว้ก่อน
เดี๋ยวตัดให้แป๊บนึง
ได้
เขาจะสกอตเทปขอบยาวๆเลย
เฮ้ยดาวสวยปิ๊งเลยอ่ะ
หนาปึ๊บเลย
มาปึ๊บ
ฉาบไว้อย่างแน่น
นี่ใช้กากเพชรเปลืองมาก
อืม
ไม่เล่นแล้ว
อ้าว
คือ
อ้าว
ดื้อดื้อ
อ้าว เนี่ยนี่
เออเนี่ยนี่
เนี่ยนี่
เนี่ยนี่
ไม่เล่นแล้ว
อย่า เล่นกันช่วยกันเก็บ
ไม่ยุ่งเลย
ตั้งใจฟันมา
หา
น้องอยากทำด้วยป่ะ เดี๋ยวน้องงอน
น้องอยากเหรอมั้ง
เดี๋ยวตามให้
แจซอนน่าจะวาดรูปเก่งนะ
น้องตัวสอน้องตัวหนังสือสวยด้วย
อุ้ย เอาอย่างเงี้ย
ห้ามหมุน พี่ทีเอาไปตัดผมพี่ที
ทำอะไร
ผีสิง
ดูดิออฟท
อุ้ย หนึ่ง
ำอย่าหมุนนะ
หนึ่ง
ไม่หมุน
หนึ่ง
กันไกรอ่ะพี่เอากันไกร
ไปดูชัตเตอร์ป่ะ
จะต้องต้องขี่คอไม่ใช่เหรอ
หุย
โอ้เละเทะอะ
เลอะเทอะ
ไม่เขาไม่ไม้กวาดเปล่า สงสารคนทำความสะอาด
ทำข้างนี้ด้วย
สงสารเลยตอนนี้
ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่มีประโยชน์แล้ว
มันคงจะไม่มีประโยชน์แน่เลย
มันผิดตั้งแต่ริบบิ้นอันแรกแล้วแหละ
เฮ้ยแต่นี้สวยนะ
เขาทำเอง
อุ้ยน่ารัก ของพี่สวยปะสวย หนูก็ว่าหายไปไหนกันหมด ตอนแรกพี่ก็หลับอยู่ดีๆอ่ะ
อ้าวหลับเหรอ
เพราะไปขึ้นมา
โอ้ย
โอ้โทษโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่
แล้วแต่เราว่าอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ให้มันโล่ง
แต่ห้ามอย่างเดียว
ห้ามอะไร
ห้ามวัดสวย
โอ้
<laughs>
งั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เลยค่ะ แปว
คนวาดเก่งออก
อ้าวใครว่าเนี่ยล่ะไม่ลงกับเพชรอ่ะ
เจ๊ลงสิ
เอาเลย
งั้นเดี๋ยวจะลงไหนเดี๋ยวพี่ทีด่า อุ้ยโดน
อะไรไม่เห็นเกี่ยวเลย
ก็พี่ทีรอบว่าหนู
<laughs> ตอนไหน
ทุกตอน
ไม่เคยพี่นะว่านี่โอ้โหไม่จริงหรอก
โอเค เดี๋ยวหนูจะละเลง
อุ้ยไปหมดเลย
วาดหัวใจแล้วกันเพราะว่าพี่ทีอ่ะทากาวน้อยครับ
ไม่จริง เอาขอกาวดิ เอาขอกาวหน่อย
น้องต้องไว้หัวเตียงจะได้สวยๆ
ไม่จริง
เขาจะขอสกอตเทปด้วยจะไปแปะบาร์บี้หัวเตียง
ไปตามนุ้งนิกมาช่วยด้วยเร็ว
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ วาดหัวใจนะ
อ้าวแล้วนิวอยู่คนเดียวเหรอไอ้นุ้งนี้อยู่คนเดียวเหรอ
ดับอยู่
อ๋อโอเค
โอ้โหอะไรจะแบบเออนั้นจับ
สบายเลย
นี่ คิดแค่เส้นแค่นี้แล้วเนาะ
เป็น free time ของเรา
จริงเหรอ
เปล่า
เป็นก็ไม่น่ารัก
ดูคนทำเลยไม่น่าเชื่อใช่
อืม
เป็นใส่เป็นจ้ำๆอย่างเงี้ยสวย
เฮ้ยว่าดอกไม้ นึกว่าดอกไม้ด้วยนะ